กราบสวัสดีครับอรรถพลคนอีสานครับผม วันนี้สิพากินเสือร้องไห้ กำลังเห็นน้ำจิ้มอยู่ครับ
น้ำจิ้มมันเกี่ยวผมนะ
เจียวขมครับกำลังแบบมีมีเลือด มีเพีย
นี่นะ
มีบีครับ จะเอาแบบสูตร ต้นตำรับเลยมันนี่
เดี๋ยวจามใส่จุ
ยุบว่าตอนตอนตอนใหญ่เลย
ตอนน้อยๆพอดีกำลังแซ่บ
ไม่ไม่พอดีแล้ว
นี่นะครับ
กินยากตอนใหญ่
ทำผู้เดียวก็ยากอยู่ครับ
โอ้เราทำเป็นบังไปกันนี่เลยก็ได้
เนาะ มัน ลำบากอยู่ ขากล่องกับมมี่ครับ
กำลัง คู่นี่คู่ เอาเนี่ยลาบ ก้อย ฮักกับต้อมไปกี่เห็นเสียง
อืมมันบ่แตกดอกน้อยเดียวนึง นี่อหยังเนาะ
เนี่ยแหละ อะไรบีเอ้ย
เพียเหรอ
พี่เพีย
นี่เพียของเฮ้ย
ฮะ
ไอ้ดีนะ
ไอ้ดีแท้
เออนั่นน่ะดีสองอันนั่นน่ะ
ผมว่ามันไม่เห็นเหมือนกัน
ดีขมนั่นน่ะ
ผมไม่ต้องลองชิมก่อนเนาะ
บ่จักแล้วเนาะใส่เข้าไปแล้วเนาะ มาขมก็ใส่หน่อยหลายแล้วบ่ขมก็ใส่หน่อยอ่ะ
อำลำไหมอำลำไหม
พอ พอดีพอดีพอดี เฮ้ย
อำลำมั้ย
บาดคอเลยบาดได้ อันนี้เกียร์ ผมหน่อยเลย
ไม่พอยกลังมาได้เลยนะ
ไป
พี่
อืม
ไปเลย
มาแล้ว <laughs> ผมเมื่อเลย ยกลังมาได้เลยนะ
เดี๋ยวไปกินว่าง
โอ้ยอยู่ยาสูบก็ถึงเขาแหละ
อืม บ่อยากพลาดเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผมคัก ถ้าผู้ใดมัก สไตล์แบบใดก็ ส่งมาบอกนะครับว่าแบบอยากให้เฮ็ดแบบใดแบบใด กินลาบสิกินก้อย หรือว่าวิธีเฮ็ดลาบ สูตรบ้านผมเองครับ บ้านโนนสว่างอำเภอกุดกระปุ่นครับผม
บ่ซอยจุบ่
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่จังหวัดผมเอง
บ่ซอยจุบ่
อ่าอยากกินแบบก้อย นี่ผมจะเฮ็ด เดี๋ยววันนี้ก็จะเฮ็ดแบบ ก้อยแห้งครับ สูตรบ้านผมเองนะครับบ้านโนนสว่างครับ
บ่ซอยจุบ่
เริ่มจิ้มเด้อได้เริ่มจิ้ม จิ้มพี่
ของผลิตเก่า
ดีเลย
เนี่ยเนี่ยลองจำจะบอกว่านะ
นี่ครับ ตอนไงเนื้อไงครับ ลองน้ำจิ้มครับ อืม ขมไม่ดีโอ้โหจะจะพา
ทำไมเนี่ยบะหมี่ก็บะหนันบ่เหมือนกันนะ
มาตายมาเป็นละ
เนี่ยอันนี้สดเลยนะ
มาเป็น
มันเห็นนี่จุกบ่ได้
ผมผมหรือ อันนี้เอาไป
ปล่อย
นี่ครับเนื้อครับ สิก้อยดิบ สู้พี่น้อง เอาแบบ คักๆเลยครับ
แม่
บ่ต้องเน้นขม
บ่แล้ว บ่แล้ว
แต่นะครับเนาะก่อน
ทำไมใส่ขบวนหน่อยแท้บ่จับอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่เป็นถุงนี่เป็นถุงมาจากย่าน
เอาต่อ
ข้างหลัง กินหลายของบ่ได้เลยสุบสีมาบ่ได้
ก็แล้วแต่มันนะครับใส่พริก ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ผมใส่แค่ บวงเดียวพอบ่ใส่หลายดอก มันเผ็ด เนาะ ตามด้วย ผงนัวครับ ผงนัวนี่ก็ ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย เนาะ ข้าวคั่ว ซื้อมาใหม่ๆหอมหอม ใส่ สองช้อน ตวงไว้แล้ว คิดว่าสิพอดี บักนาวเลยนาวใส่ปะ หอมนะครับหอมหอมใส่เบิดเลยหอม หอมใส่เบิดหอม คนให้มันเข้ากันนะครับ เอาให้เข้ากันไปเลย ให้มันแห้ง ถ้าอยากให้มันแห้งอีหลีก็ต้องใส่ข้าวคั่วหลายๆนะครับมันจังแห้ง มันสิเป็นลาบแห้งของเรา
มันก็มีเก๋
ไม่บังเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวครับถ้ามันแห้งมันจะเป็นแบบนี้ มันสิแห้ง
เผ็ด
มืดใช่ป่ะไงมืดเบื่อเลย
แห้ง น้ำปลาอย่าลืมน้ำปลา ใส่หลายเข้มเด้บนแซ่บเด้ใส่หลายเข้มเด้น้ำปลานะต้องใส่น้อยๆ
บตุกของนิดนี่
ติดเตาหรือปะ ปัว
โอ้ยบ่
เหมือนเขาเนี่ย
โอ้ใส่เลือดดิ
เออก็
เลือดมาใส่
นี่ปัวแห้งเลย
แล้วใส่เลือดมันมีเลือด
เลือดแดงวะ
บอกอ๋อ
มีเลือดดิ
เออใส่ไม่หันละ
ตอนไหนวะ
อะไรคุณ คุณดิ
เวลาซิมดีกว่า
ไปเลย เอาพักกูใส่หมดอ่ะ
เออ หาบังเน่านะ อันนี้ปัวแห้งเดี๋ยว หาบังเน่าก่อน
เอายัง
เอาเลย
จุด
หืม
บกขม
ขมตัวบนในใส่เนาะ
ว่า
หาบังเน่าก่อน
อืมหกเลย
เออนี่
อืมประมาณ อันนี้ก่อน ต้องมายัง
นะ
มายัง
อืมผมเลย
เลย เอา
มันกินใหม่ก่อนเนี่ย
มาไหม เอาไปได้ยัง กดตัว
นะไปเรียนเป็น
มาเดือดตอนนี้
ไปอยู่
เมื่อไหร่
มาเลย
คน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 
ต้องสุดมาเลย
เอาแบบมันพอดีนะ
หนักหนัก
แต่มันสุกหลายมันเสีย
เอา
บักนาวนะครับ ปรุงรสชาติด้วยบักนาวจักหน่อยมันมีความหอม
สี เพราะมันทิ้ง
เดือดดำ
อืม
แต่ผมมีกินบักนาวมันบ่ได้ครับมันต้อง มีกินบักนาวจักหน่อย เนาะ ก็ตามด้วยที่บ่ได้มาขมก็ใส่หลายใครบ่มาขมก็ใส่น้อย
ไม่ได้หรอ
หืม
ผมไป
ผมเลยครับ ผมมีดีแหละครับ เอาเผ็ดบ่ไม่ต้องเผ็ดครับเนาะ
ดีผมไม่
อุ้ยผมอยู่ด้วยลำนี่ตะกี้
ผม
หืม มันก็บ่แห้งแล้ว
มันมาเอาตัดมา
มันก็บ่แห้งแล้วบัด
มันสุกสอน
มีโล่งก็ดีแล้วเดินง่ายดีเนาะ ไม่ต้องเดินเข้าบ้านได้นั่นไหวจ้อน
เออ
โอ้ยพ่อครัวใหญ่คือเว้ย สงสัยที่เมียมีเมียขายตุ่มตำต้มตำมากนะสมเกียรติ
อืม
นะคือคนหมอเขาท่าใช่ไหม
สมคน
มีเขาด้วยน้องด้วยนี่เขาให้กินเขาก็มีเขาด้วย
พอแล้วเนาะเนาะฮะลำลำพอดีเนาะ อืม
โอ้โหทำไปแล้ว
อืมกำลังพอดี
แม่นบ่
สุกหลายเว้ยสุกหลายบ่เหนียว
นี่ดิ หลายเหนียวดิ
แล้วอยู่แล้วกูเขากูกินน้ำไหม
อืม
มาพี่น้อง
ลำลำ
ผู้ใดว่าบ่ขม
เออ
เฮ้ย
อืม มากินน่ะ
ตักครับจวดจวดเลยครับบัด
นี่ตักนะ
อืมตักโหลดครับ มีมีขัวครับสุกกับดิบอยู่นำกัน
จะก่อนเด้อ
ผู้ใดก็ ใครสิกินดิบก็กินดิบใครสิกินสุกก็กินสุก เนาะครับ เฮ้ย เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ
เอามาเลย
สุดยอดดีๆ
เร็วๆ
ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ ฝากติดตามนี่นะครับเด้อ
กดแชร์กด subscribe นะเด้อ
อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดมากับ ฝากนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ด วิดีโอต่อไป สวัสดีครับ